ทางด้านโรคนิ่วเป็นปัญหากับประชากรในประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ดีเวลาผ่าตัดเนี่ยกว่าผู้ป่วยจะฟื้นตัวใช้ระยะเวลาหลายวัน จุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจเริ่มต้นจากความชอบเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ แล้วก็จากการที่ได้ไปดูงานที่ยุโรปหรืออเมริกา ก็ไปเห็นการเจริญเติบโตที่ดีมีคุณภาพทางด้านเครื่องมือแพทย์ก็เลยได้นำเข้ามาในประเทศไทย ทางด้านโรคนิ่วเป็นปัญหากับประเทศไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งเหตุผลนี้ก็เลยได้เริ่มต้นธุรกิจทางด้านระบบทางเดินปัสสาวะจนถึงทุกวันนี้ ทางบริษัทก็ยังดำเนินกิจการเกี่ยวกับโรคนิ่วและก็ต่อมลูกหมากโต ซึ่งเราให้บริการกับโรงพยาบาลทั้งรัฐบาลและเอกชนทั่วประเทศ จุดเด่นของบริษัทและการให้บริการเราเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักกว่า 20 ปีที่ผ่านมาที่บริษัทดำเนินกิจการมาเราได้รับความไว้วางใจจากโรงพยาบาลทั่วประเทศเนื่องจากบริษัทมุ่งเน้นเรื่อง 1 คุณภาพของตัวสินค้า 2 คุณภาพของเจ้าหน้าที่เทคนิชเชียนคุณภาพของวิศวกรให้บริการบำรุงรักษาและธรรมาภิบาลที่จะต้องอยู่คู่กับบริษัทเราที่เราจะมอบให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศที่ได้มาใช้บริการกับบริษัทของเราค่ะ
หัวใจสำคัญของการให้บริการของเราก็คือคุณภาพ เราจะใส่ใจกับเรื่องคุณภาพที่เราส่งต่อเครื่องมือของเราให้กับลูกค้า ซึ่งก็คือโรงพยาบาลต่างๆ หรือสถานประกอบการ ซึ่งจะนำเครื่องมือของเราตรงนี้ไปให้กับบริการรักษาแก่คนไข้ เครื่องมือต่างๆนะครับจะต้องผ่านการเทียบวัดจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้ ไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือของภาคเอกชน ที่สำคัญก็คือตัวบุคลากรเอง เราจะให้บุคลากรมีจิตสำนึกที่ดีในการให้บริการก็คือเปรียบเสมือนคนไข้เป็นญาติของเราเอง เมื่อบุคลากรต่างๆ มีจิตสำนึกที่ดีในการปฏิบัติงานแล้ว ทุกคนก็จะใส่ใจในรายละเอียดในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะยังประโยชน์สูงสุดให้กับคนไข้ของเราและก็ลูกค้าของเราเอง
และในตัวบริษัทเองยังมองถึงในอนาคตที่จะหาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา support และเข้ามาช่วยในการรักษาผู้ป่วยเพื่อให้ประชากรของประเทศไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับการรักษาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
การสลายนิ่วนะครับ ตอนนี้มีการสลายนิ่วโดยการใช้พลังงานเสียงความถี่สูง รักษาผู้ป่วยด้วยการส่งพลังงานจากข้างนอกร่างกายเข้าไปในตัวผู้ป่วย โดยเล็งไปที่ก้อนนิ่ว แล้วปล่อยพลังงานเข้าไปทำให้ก้อนนิ่วแตกเป็นชิ้นเล็กๆ หรือเป็นผง แล้วขับออกมาทางปัสสาวะ ซึ่งการรักษาวิธีนี้จุดเด่นก็คือ 1 คนไข้ไม่ต้องเสียเวลานอนโรงพยาบาลหลายวันสำหรับการรักษาด้วยวิธีนี้ทางบริษัทได้มีเครื่องสลายนิ่วที่มีคุณภาพสูงจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นระบบ electromagnetic ซึ่งเป็นที่นิยมใช้ในปัจจุบันนี้
อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเทคโนโลยีมันไม่ดีเวลาผ่าตัดกว่าผู้ป่วยจะฟื้นตัวใช้ระยะเวลาหลายวันแต่ณตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาทางบริษัทก็ยังมีมุมมองและยังมีความต้องการอยากได้เทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ในประเทศไทยซึ่ง ณ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีทางการแพทย์พัฒนาไปไกลมากด้วยประสิทธิภาพของการรักษา ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้มีความสำคัญ และบริษัทยังมุ่งเน้นที่จะเป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยี เราจะไม่หยุดอยู่เพียงเฉพาะทางด้านใดด้านหนึ่ง สุดท้ายนี้บริษัทยังมีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการให้บริการรักษาผู้ป่วยด้วยไฮเทคโนโลยีและมีประสิทธิภาพสูงในการให้บริการเพื่อให้ประชาชนชาวไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี